เราบอกทุกคนที่เดี๋ยวพาราจะไปเรียนว่ายน้ำครับ
ไปเรียนว่ายน้ำ
ร้องเพลงว่าคือ อาลาตา
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
ทุกคนพาเด็กๆมาเรียนว่ายน้ำกันดีกว่านะคะ Tara กับวายุสองคนเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาเราดูข่าวเราเห็นแบบว่าเด็กแบบมีอุบัติเหตุจากการจมน้ำนู่นนี่นี่นั่นน่ะเราก็ระแวงเราก็หลอนเนาะคือถ้าลูกเรามีพื้นฐานการว่ายน้ำก็เรียกว่าช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นไว้บ้างเนี่ยก็คงจะดี เราก็มีคนแนะนำที่นี่ค่ะ Baby Swimming เขามีหลายสาขามากลองเข้าไปดูนะ ใกล้ที่ไหนใช้บริการที่นั่นกันละกัน แล้วก็จะมีแบบว่าคุณครูน่ารักสถานที่ดีเลยค่ะครูก็เลยพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนก็เลยเก็บภาพมาฝากกันนะก็จะมีหลายอย่างมากเลยก็จะมีการฝึกให้ชินกับน้ำใช้อุปกรณ์ ฝึกลอยตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บภาพมาฝากกันไปดูซิว่าเด็กๆสนุกหรือว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ไปไหนเนี่ย มันจะไปไหนไปเป็น
ไปกินน้ำ
ไปไหว้อะไร ไปไหว้อะไร
ไป
ว่ายน้ำไปเที่ยวเหรอ
กินน้ำ
ไปเที่ยวเหรอ พาเด็กๆไปเรียนว่ายน้ำกัน Tara ว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายน้ำเป็น
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วนี่จะไปลงน้ำ Tara จะจะสนุกไหม
สนุก
สนุกนะ Tara บอกทุกคนที่เดี๋ยว Tara จะไปเรียนว่ายน้ำครับ
ไปเรียนว่ายน้ำ
Tara ร้องไอ้นี่ให้แม่ฟังหน่อยสิ
เอาไปเรียนว่ายน้ำ
ร้องเพลงว่าคือเมื่อวาน Tara ร้องเพลงอะไรนะ อยากให้คุณมีแฟนอะร้อง
ไม่อยากมีไม่คุณมีแฟนไม่อยากมีไม่คุณมีสาย
ไม่ มีใคร เด็กๆ Tara ก็เริ่มร้องเพลงได้หลายเพลงนะคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่ ใช่ไหมเพลงพาปะโทก็ร้องได้นี่ใช่ไหม
ใช่ป่ะลูก
<laughs> โอเคให้เด็กๆชาร์จแบตก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนว่ายน้ำกันโอเคไปยุบ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้เรามาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะแต่ว่าเรามาก่อนเวลากะแล้วว่าแต่ละคน หลับ หลับ เรายังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยปล่อยเด็กๆหลับไปก่อนเวลาลงน้ำจะได้ สดชื่นนอนหลับตาไม่สนิทเลยคนนี้
ถึงแล้วนะคะ นี่บรรยากาศก็จะมีคุณครูสอนนะก็จะแบ่งเป็นรอบๆนะคะ ของ Tara เข้ารอบเที่ยงครึ่ง นั่งรอก่อนว้ายังไม่ทันเล่นในหาวแล้ว ของวายุรอบบ่ายโมง Tara ทำไมอยู่ไม่สุขเลยตื่นเต้นเหรอ Tara ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย แต่เดี๋ยวลงน้ำไม่ต้องกลัวนะแม่แม่ลงด้วย โอเค อยู่ด้วยกันนะครับ แต่ห้ามฉี่ห้ามอึในน้ำโอเคไหมครับ ถ้าปวดฉี่บอกนะครับ โอเคไหมคุยกับแม่ก่อน นี่
ในรอบของ Tara แล้ว Tara เดี๋ยวเราต้องล้างตัวก่อนนะครับก่อนลงสระนะครับโอเคไหม เวลา
สนุกสนุก มีเพื่อนเล่น
อาลาต้า
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้โหกอดกันมากลางสระเลยลูกมา
วายไปตรงกลางกันแม่ไปด้วยนี่ไง
กว้างๆเลย ทางด้านนี้เลย โกงกลางโก้ ชื่ออะไรครับ Tara โอเค อ่าเดี๋ยวอีกคนนึงนะครับรอสักครู่หนึ่ง มาเลยมาเลยสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม ออโต้อ่า ไปขาที่กีการนะครับเราจะเดินถอยหลังไปหยิบกีตาร์ทางด้านนี้คุณพ่อคุณแม่หันหลังทางด้านนี้ได้เลยนะครับหันหลังทางด้าน paddle paddle เตะขากัน เดินหน้าทวนเข็มนาฬิกาถูกลง โอเคตบมือให้ตัวเองก่อนเด็กๆตบมือก่อน เดี๋ยวเรากลับเข้าฝั่งน้ำตื้นกันก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่อุ้มเด็กๆค่ะอุ้มด้านข้างพากลับเข้าฝั่งน้ำตื้นก่อนได้เลย โอเคอ่ะเดี๋ยวขอเพลงหนึ่งนะเตะขาที ไป โอเคครับต่อไปนะครับก่อนที่จะก่อนขอวอร์มกันนิดนึงนะก่อนไปด้วยกันเด็กๆไปหยิบตุ๊กตาไปหยิบตุ๊กตาครับเอาแม่เด็กๆค่ะอุ้มกันค่ะ หยิบตุ๊กตาได้เลย มาเลย ครับ ผมมองฝั่งนี้กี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  ขาหน่อยอ่ามองข้างหน้ามองข้างหน้าเตะขาไปเตะขาไป ฟังแล้วคุณพ่อคุณแม่หยิบตุ๊กตาให้เด็กได้เลยนะครับเออ มาเต็มตัวเลยนะครับหลังจากนั้นเรียกชื่อน้อง ready go ปุ๊บลดไปที่ใบหน้าได้เลย อ่า หน้ามองกันก่อนอ่า
โอเคธาราทำได้
โอเค
นั่งเอาขาลงเอาขาลงมาโอเค นั่งตรงๆนั่งหลังตรง อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวแม่จะบอก
ลองถ้าเกิดไม่ได้ลองลดที่หัวไหล่ก็ได้โอเคครับผม go ขึ้นไปเลย โอเค เรียกชื่อน้อง ready go โอเค ต่อไปคุณครูขอทดสอบพร้อมแล้ว ready go โอ้โห หลับตาก่อนคุณครูบอกปุ๊บเหรอ ready go เย้ ให้เด็กๆนะครับนอนที่หัวไหล่ของคุณพ่อคุณแม่เลยหนึ่งมือประคองหน้าท้องหนึ่งมือประคองแผ่นหลังไว้นอนสบายๆเด็กๆมองข้างบนคุณพ่อคุณแม่สื่อสารตลอดเวลา เออโอเคฝึกความมั่นใจนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยๆจับ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูกเห็นไหม
ไอ้ Tara เป็นไงมั่ง
ธาราสนุกไหมนี่จะเสร็จแล้วลูก สนุกน้ำเข้าหูเหรอ
ไม่อยากทำอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรเก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้วพูด
น้ำแรงๆโอเคไหมลูกโอเคครับผมตามพ่อที่แม่อุ้มเด็กขึ้นลงได้เลย
ชอบเลย หนึ่งสองสาม ยืนดิ ยืน อ่ะยืนก่อนยืนได้ยืนได้มาจับ อายุทางนี้ ทางนี้ จับ จับ
เอาละครับ
เอาละครับ
ไม่ต้องพูดตามแม่ว่ายน้ำเป็นยัง
ว่ายน้ำเป็นแล้ว
ไปเรียนว่ายน้ำสนุกไหม
สนุก
ทำอะไรได้บ้าง Tara ดำน้ำเป็นหรือยังครับ
ดำน้ำเป็น
โอ้โห ว่า อะไรทำอะไร ทำอะไร คืออะไรอันนี้คืออะไร การหายใจเหรอ การหายใจอะไรในน้ำเหรอ แล้วมือละมือทำไง โอ้โหโอ้โห Tara อยากไปเรียนอีกไหม อ่ะแล้วถามว่าเพื่อนเพื่อนคะ
เพื่อนเพื่อนครับ
ใครว่ายน้ำไม่เป็น
ใครว่ายน้ำไม่เป็น
ไปเรียนว่ายน้ำนะครับ
ไปเรียนว่ายน้ำนะคะ
จะได้เก่งๆจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้
จะได้เก่ง จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้
โอเค Tara ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ปู
โอ้โห
โอ้โห
ครับผม
ครับผม ครับครับผม
ครับ
ครับครับ
คนไม่ชอบ
ทำอะไรก็ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปล่อยปล่อยโทรศัพท์แม่ โอเค บ๊ายบายค่ะ